sorry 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 n i uh, uh. c k กัน n i c k กัน n i c k จะปล่อยอ่ะกบไปกบไปกบปล่อยเลยกบไปสิปะชินกุ๊ปครับผม Gracias. ไปยังไงเออมาสิมาเออเห็นไหมเอออันี่เออนี่เออเออมาสิมากระตากกระตากกระเติมมาสิมากระตากกระตากกระเติมเสร็จงานหลวงปู่มั่นเถอะเสร็จงานหลวงปู่มั่นเถอะกระตากกระเติมเอ้ามาสิมาอ่าตัดแต่งหนึ่ง ดีมากเลยหรอคะอ๋อขอตาน้อ๋ออเนอร์มาลอ๋อน่ารักขอบคุณครับทรงผมเป็นไงบ้างครับทุกคนไม่ผ่าน ผ่านไปเลยจ้ะให้ผ่านก็ไม่เปลี่ยนอนะร้องร้องให้อ่ะไม่ร้องเหรอน่าหวานมากค่ะพี่ยูฟิลเตอร์ฮะฟิลเตอร์จะช่วยคุณได้นะครับสำหรับทุกคน I love you หล่อค่ะขอบคุณครับ วันนี้ทะไรครับวันนี้มาหารายการครับไม่ผ่านเอาพี่ต้องไม่ผ่านทรงผมไม่ผ่าน